เรื่องของคุณทักษิณชินวัตรนะฮะตอนนี้อยู่ในเรือนจำคลองเปรมเป็นที่เรียบร้อย เมื่อวานนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็มีคำสั่งออกหมายขังอีกรอบหนึ่งนะฮะ1 ปีในเรือนจำที่ผ่านมาการบังคับโทษนั้นไม่เกิดขึ้น หากเราย้อนกลับไปดูรายละเอียดในคำสั่งบังคับโทษของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมืองเนี่ยนะฮะระบุไว้ว่าจำเลยคือนายทักษิณนั้นเข้าไปมีส่วนในการตัดสินใจในกระบวนการรักษาของแพทย์โดยปฏิเสธการผ่าตัดรักษาหัวใจขอกินยาอย่างเดียวไม่ผ่าตัดนะฮะโรคกระดูกคอกดทับไขสันหลังและเส้นประสาทก็ไม่เอาไม่ให้ผ่าแต่ขอผ่านิ้วล็อกกับเอ็นไหล่ขวาแทนขยายระยะเวลาในการรักษาตัวในโรงพยาบาลตำรวจออกไปด้วยการผ่านิ้วล็อกเนี่ยแหละแต่เพิ่นผ่านิ้วล็อกมันกลับบ้านได้เลยหรือไม่ก็ค้างคืนวันเดียวนะฮะ ทำให้รับประโยชน์โดยไม่ต้องกลับเรือนจำทำให้อาจมีผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นต้องเข้ามารับผิดในคดีนี้เพิ่มอีกนะฮะเรามาดูในส่วนของโรงพยาบาลตำรวจก่อนครับว่าใครอาจจะโดนเพิ่มนะฮะการส่งตัวนายทักษิณนั้นออกไปรักษาตัวนอกเรือนจำแบบฉุกเฉินเพราะว่าแน่นหน้าอกเนี่ยเมื่อไปถึงโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยกลับตรงไปที่ห้องพักพิเศษเลยชั้น14ไม่ไปห้องฉุกเฉินอันนี้ขัดกับระเบียบของโรงพยาบาลตำรวจในการรับตัวผู้ป่วยที่เป็นผู้ต้องขังเขามีแนวทางกำหนดไว้นะฮะเป็นแนวทางการรักษาผู้ป่วยในกรณีฉุกเฉินคือในกรณีเวลานอกราชการคือตอนนั้นประมาณ 4 ทุ่มแล้วนอกเวลาราชการแล้วแพทย์ผู้ที่ห้องฉุกเฉินจะเป็นผู้ให้การตรวจรักษาและกำหนดแนวทางรับตัวไว้ที่ห้องผู้ป่วยที่จัดไว้สำหรับผู้ต้องขัง เว้นแต่นายแพทย์ใหญ่สบ8จะพิจารณาอนุญาตเป็นอย่างอื่น นี่คือตำรวจนะฮะในส่วนของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ย้อนกลับไปดูกฎกระทรวงปี 63 การเห็นชอบการอนุมัติรักษาตัวนอกเรือนจำมีการระบุไว้นะฮะบอกว่าต้องได้รับความเห็นชอบจากผู้ที่เกี่ยวข้องนั่นคืออธิบดี แพทย์ปลัดกระทรวงไปจนถึงรัฐมนตรีอันนี้ตามระยะเวลาการรักษาที่จริงๆเราเคยนำเสนอแล้วขออีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะที่ผมบอกว่ามีหลายตำแหน่งอธิบดีบ้างแพทย์บ้างปลัดกระทรวงบ้างไปจนถึงรัฐมนตรีนั้นมันขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการรักษาตัวนอกเรือนจำคุณจำได้ไหมครับ30 วัน หากอยากอยู่นอกเรือนจำเกิน30 วันคุณต้องผ่านการเห็นชอบจากอธิบดีแล้วก็แพทย์ คราวนี้พออยู่ไปเรื่อยๆอยากอยู่ให้เกิน60 วันต้องไปขออธิบดีขอแพทย์และขอปลัดกระทรวง คราวนี้หากคุณอยากอยู่เกิน120ซึ่งคุณทักษิณอยู่เกินนะฮะต้องไปผ่านอธิบดีแพทย์และในระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมดังนั้นน่ะมันก็จะเจอกันหมดนะฮะ ต้องตั้งข้อสังเกตว่าคุณทักษิณนั้นอยู่กี่วันครับ 180 แม็กซิมัมสูงสุดแล้ว อยู่เกินกว่านี้คือยากแล้วนะฮะ แล้ว คุณทักษิณนั้นอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจไม่มีใครเห็นความผิดปกติเลยนี่คือการปล่อยปละละเลยหรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าซึ่งนี่คือความผิดทางอาญา ทั้งนี้เมื่อวันที่ 16 ธันวาคมปี 67 ครับ ป.ป.ช. นั้นตั้งองค์คณะไต่สวนข้าราชการที่เกี่ยวข้องทั้ง 12 คนแล้วครับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์แพทย์รับตัวผู้ต้องขังพยาบาลเรือนจำที่เข้าเวรอยู่ นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจแพทย์เจ้าของไข้แล้วก็แพทย์ผู้ออกความเห็นในใบความเห็นแพทย์ล่าสุดวันนี้มีความเคลื่อนไหวครับรายงานให้ฟังกันคุณภูเทพทวีโชธนากุลรองเลขาธิการป.ป.ช. ออกมาชี้แจงถึงการขยายผลไปยังกลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องบอกว่าป.ป.ช.ไม่ได้หยุดนิ่งนะฮะกำลังขอคัดคำสั่งศาลแบบฉบับเต็มรูปแบบคือคำสั่งเมื่อวานนี้เอาแบบเต็มๆเอามาแล้วดูไปเป็นบรรทัดเป็นบรรทัดคือเท่าที่ดูฉบับย่อของเมื่อวานนี้นั้นศาลยังไม่ได้ระบุตัวบุคคลว่าเป็นใครคือไม่ได้ออกนามนะฮะกล่าวถึงบางตำแหน่งเท่านั้นยังไม่ครบถ้วนต้องดูว่าเป็นพยานที่ป.ป.ช.นั้นเคยเรียกมาสอบแล้วหรือไม่อย่างไร และเป็นพยานที่ให้การกับศาลน่ะตรงกับที่เคยให้การกับป.ป.ช.ไว้หรือไม่ นะมันจะมีบางคนครับเคยไปให้การกับป.ป.ช.แล้วก่อนหน้า แล้วก็ถูกศาลเรียกไปเป็นพยานคือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาเดี๋ยวต้องเอาคำให้การทั้งสองที่มาดูกันว่าตรงหรือเปล่าคือถ้าไม่ตรงนั้นก็ส่อเจตนาในการทุจริตได้นะครับรวมถึงเอามาแมทช์กับพยานเอกสารทั้งหมดที่ป.ป.ช.นั้นมีอยู่เรื่องที่ว่าคุณทักษิณนั้นอาจจะไปมีส่วนรู้เห็นป.ป.ช.นั้นต้องดำเนินคดีเพิ่มกับคุณทักษิณหรือเปล่าศาลบอกว่าคุณทักษิณนั้นได้ประโยชน์จากการนี้นะฮะต้องดูว่าประโยชน์นั้นคืออะไรแล้วไปสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่อย่างไร ตอนนี้ป.ป.ช.นั้นตั้งองค์คณะไต่สวนยังกำหนดอยู่แค่เฉพาะกลุ่มของข้าราชการเท่านั้นนะฮะ ยังไม่มีนักการเมืองคนไหนเข้ามาเกี่ยวข้องเอาเท่านี้ ยังอยู่แค่กลุ่มข้าราชการ ยังไม่มีนักการเมืองคนไหนเข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นถ้าให้เทียบดูแล้วก็ยังไม่มีรัฐมนตรีเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าข้าราชการนั้นสูงสุดก็น่าจะเป็นเพียงแค่ปลัดกระทรวงเท่านั้น นะฮะ เรารอดูกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าเรื่องนี้เนี่ยจะไปถึงคนอื่นหรือไม่อย่างไรแต่ต้องรอเวลาเพราะว่ามันต้องผ่านป.ป.ช.ก่อนแล้วก็จะไปถึงศาลอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะตัดสินบรรดาข้าราชการว่าใครมีส่วนช่วยในการทำให้คุณทักษิณนั้นไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจได้ถึง180 วัน ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News